เรื่องราวของภาพยนตร์อย่าง Dust Bunny นะครับได้เริ่มขึ้นในคืนหนึ่งกับเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าออโรราในขณะที่เธอกำลังนอนอยู่บนเตียงอย่างสุขอุราเธอก็สังเกตเห็นว่ามันมีฝุ่นรูปร่างคล้ายฮามอยคนได้ลอยดองๆมาตกอยู่ที่ใต้เตียงและมันก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดจนหนูน้อยต้องร้องกรีดออกมากลางดึกทำให้คุณพ่อและคุณแม่ต้องรีบแจ้งมาดูลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยออโรราบอกว่ามีปีศาจอยู่ใต้เตียงค่ะแต่เมื่อแม่ของเธอก้มดูมันก็ไม่มีอะไรเลยลูกคงจะจินตนาการไปเองแหละเข้านอนซะบัดดึกแล้วและพวกเขาก็จากไปออโรรากลัวมากทำไมพ่อกับแม่ถึงมองไม่เห็นมันกันนะเธอจึงเลือกที่จะไปนอนอยู่ที่ข้างระเบียงหน้าต่างแทนแถมเธอยังสังเกตเห็นว่าไอ้เจ้าฝุ่นฮามอยนั้นมันมีรูปร่างคล้ายกับกระต่ายอีกด้วยในขณะที่เธอกำลังข่มตาหลับพลันก็มีดาวตกล่วงลงมาจากฟ้าหนูน้อยก็เลยขอพรว่าให้เจอหนทางที่จะปราบเจ้าปีศาจตัวนี้ให้ได้จากนั้นก็มีหิ่งห้อยตัวน้อยๆบินนำทางเธอจนเธอก้มลงไปด้านล่างก็พบกับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่หน้าห้องของเธอเธอไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรจึงเรียกเขาง่ายๆว่าไอ้ลุงชั้นห้าซึ่งพอรุ่งเช้ามาถึงออโรราเนี่ยก็แอบแกะรอยไอ้เจ้าลุงเพราะอยากรู้ว่าลุงคนนี้ทำงานอะไรทำไมชอบกลับมาดึกๆดื่นๆทุกๆวันเลยพอตกดึกนะครับเธอก็แอบตามลุงไปไกลถึงพื้นที่ยังใช้หน้าทาวซึ่งตลอดทางเนี่ยก็ดูเหมือนลุงแกจะรู้ตัวตลอดว่ามีคนแอบตามมาหนูน้อยก็เลยแอบขโมยหน้ากากหมาจิ้งจอกมาสวมปิดบังใบหน้าของตัวเองไว้และค่อยๆย่องตามลุงไปผ่านทางหลังคาด้านบนณที่สถานการณ์ด้านล่างขณะเชิดมังกรได้ตามลุงเข้าไปในซอยแต่กลับกลายเป็นว่านี่เป็นกับดักที่ลุงแกได้พาพวกมันมาตะหากเขาโยนพลุไฟและประทัดมาระเบิดข้างหน้าพวกมันเพื่อทำให้ไขว้เขวก่อนจะกระโจนออกมาและใช้วิชายิมนาสติกขั้นสูงเข้ามาจัดการกับพวกมันด้วยไม้เท้าที่ซ่อนเอาไว้แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเหมือนไม้ตะบองคู่เฮ้ยเข้ากระหน่ำฟาดไอ้พวกนักเลงเชิดมังกรจนหน้ามุยฝั่งของหนูน้อยที่แอบมองอยู่ด้านบนเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นรายละเอียดหรอกนะครับเพราะว่าทั้งพลุและประทัดมันระเบิดจนกลายเป็นแสงของมังกรที่กำลังถูกโค่นออโรร่าเนี่ยก็เชื่อไปว่าไอ้เจ้าลุงชั้นห้าแม่งคือนักล่าปีศาจนี่หว่าแง่นะครับว่าประทับใจน้องสุดๆไปเลยทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาแค่ตีพวกนักเลงต่างหากและเมื่อเสร็จธุระลุงแกเนี่ยก็กลับห้องโดยการค่อยๆเช็ดร่องรอยเลือดของตัวเองไปอย่างแนบเนียนในทุกๆที่ที่เขาก้าวลงไปซึ่งในสุดท้ายเขาก็รู้แล้วว่าใครกันแน่ที่แอบสะกดรอยตามเขามาตลอดไอเด็กกระโปรงหน้าห้องนี่เองและเมื่อออโรร่าถึงเวลาเข้านอนเธอก็กังวลถึงเจ้าปีศาจกระต่ายที่ตอนนี้มันได้มุดลงไปใต้พื้นและค่อยๆเติบโตขึ้นมาทันทีที่พ่อแม่ของเธอกลับเข้าห้องไปเสียงกรีดร้องของทั้งสองคนก็ดังไปทั่วห้องออโรร่าที่หลบอยู่ใต้ผ้าห่มรู้ดีว่า ตอนนี้พ่อแม่ของเธอถูกปีศาจกินซะแล้ว และเมื่อรุ่งเช้ามาถึงออโรรานะครับก็ไม่กล้าที่จะเหยียบพื้น แต่เธอขี่ตุ๊กตาฮิปโปไปตามบ้าน และพบกับสภาพห้องของคุณพ่อและแม่เนี่ยพังกระจัดกระจายทำให้ในคืนนั้นสาวน้อยต้องอาศัยอยู่บนเตียงของตัวเองเพียงลำพัง โดยที่เจ้าปีศาจนะครับมันก็แอบอยู่ใต้พื้น และคอยเขย่าพื้นเป็นช่วงๆแถมยังแอบเจาะรูบนพื้น เพื่อชิมรสองุ่นที่ร่วงลงมา และมันก็ไม่ชอบเพราะมันไม่อร่อยเอาซะเลย มันจึงโผล่ขึ้นมากระแทกเตียงของออโรราจนเตียงเนี่ยติดอยู่ที่หลัง มันก็หาเธอไม่เจอนะครับ ก็เลยยอมกลับไป ทีนี้พอรุ่งเช้ามาถึง เธอก็คิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ก่อนที่เธอจะตกเป็นอาหารของไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้ เธอก็เลยไปแอบขโมยเงินบริจาคมาจากโบสถ์ก่อนจะนำมันไปใส่ซองจดหมายและเขียนถึงลุงชั้นห้าว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยเพียงพอหรือเปล่าที่จะให้สังหารปีศาจอะทันใดนั้นเด็กน้อยก็มาเคาะประตูห้องแกและขอตัวมานั่งพูดคุยด้วยลุงเนี่ยก็ถามดีๆว่าเธอไปเอาความคิดมาจากไหนว่าฉันจะไปปราบปีศาจได้อะฮะออโรราก็ตอบว่าเธอเห็นเขาทำมาแล้วในซอยที่ไชน่าทาวน์คุณฆ่ามังกรด้วยตัวเองลุงได้ยินอย่างนั้นก็ขำกลิ้งเลยอันนั้นมันคณะเชิดมังกรโว้ยและอีกอย่างปีศาจมันมีจริงที่ไหนกันล่ะเด็กน้อยก็บอกว่ามันมีมันงาบพ่อแม่หนูไปแล้วทำให้ลูกเนี่ยตัดสินใจก็ไปตรวจสอบดูที่ห้องของเธอเขาก็ได้พบกับความผิดปกติบางอย่างเช่นปลอกกระสุนที่ตกอยู่บนพื้นหรือแม้แต่รอยข่วนขนาดยักษ์ที่ติดอยู่บนกำแพงเขาคิดว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของพวกนักฆ่าที่มาตามสังหารเขาแต่ผิดห้องเย็นวันนั้นนะครับเขาก็ได้ไปยังรังลับของสมาคมที่ดูแลโดยเจที่มีชื่อว่าลาเวนเดอร์และเขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดถึงกลุ่มนักฆ่าแต่ลาเวนเดอร์บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดพลาดหรอกเธอเป็นคนส่งไปเองมันจำเป็นที่ต้องกำจัดคนพวกนั้นเพราะเขารู้ตัวตนของนายแล้วลุงเนี่ยก็ส่ายหัวเพราะไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้และพอตกดึกในวันเดียวกันนั่นเองลุงชั้นห้าก็รู้ถึงสิ่งผิดปกติเพราะตอนนี้มีบรรดานักฆ่าได้แฝงตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์เขาจึงรีบไปบอกเด็กสาวไว้ซ่อนตัวไว้ในตู้เพื่อโกหกเธอว่าตอนนี้ปีศาจมันออกมาแล้วเมื่อออโรราทำตามเขาก็ไปวางกับดักเพื่อจัดการกับพวกมือสังหารโดยทักษะการปีนหลังคาแบบสไปเดอร์แมนและก็โจรลงมาต่อสู้อย่างเลือดเย็นโดยที่ไม่รู้ว่าในขณะที่เขากำลังรับมือกับมือสังหารคนนี้อยู่นั้นมันก็มีอีกคนหนึ่งถูกส่งมาเหมือนกันณที่ห้องของออโรรามือสังหารได้จัดการใช้ปืนยิงไปที่เตียงปุ๊กปุ๊กปุ๊กแต่มันกลับมีแต่ความว่างเปล่านางเลยเบนเป้าหมายมาที่ตู้และพบกับออโรราที่แอบอยู่จริงๆทว่ายังไม่ทันที่ตัวของมันจะได้ลงมือเจ้าปีศาจก็โผล่มาด้านหลังและเข้าขย้ำเธอต่อหน้าต่อตาสักพักลุงชั้นห้าเนี่ยก็วิ่งมาและพบเห็นประตูตู้แหกพังจนหมดเขาก็ถามเด็กน้อยว่ามันหนีไปแล้วเหรอแต่เธอก็ตอบไปด้วยความแปลกใจว่าปีศาจกินมันแล้วต่างหาก อ่ะโอเค หลังจากเสร็จเรื่องลุงชั้นห้าก็จัดการทำความสะอาดห้องที่ตอนนี้เละเทะไปหมดพร้อมๆกับอธิบายความจริงให้กับออโรราฟังว่าจริงๆแล้วเขาคือนักฆ่าที่ทำงานสังหารคนแลกกับตังทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูที่หน้าห้องคุณลุงเนี่ยก็ไปต้อนรับและเจอเข้ากับเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าแบนดาที่บอกว่าเธอมาจากมูลนิธิอุปถัมภ์เด็กเพื่อตรวจสอบถึงการเลี้ยงดูเด็กสาวออโรราว่าเป็นยังไงบ้างคุณลุงของเราก็บอกว่าวันนี้ไม่ว่างนะเอาไว้วันหน้าก็แล้วกันโดยเมื่อเขาไล่เธอจากไปแล้วตัวของหนังก็มาเฉลยว่าแท้จริงแบนด้าเนี่ยเป็นพวก เอฟ บี ไอ ต่างหากหลังจากนั้นลุงชั้นห้าก็ได้กลับไปหาลาเวนเดอร์เพื่อแจ้งเรื่องว่าเขาจัดการทุกอย่างเรียบร้อยรวมถึงเด็กนั้นด้วยแต่ฉับพลันแผนก็ดันมาแตกเมื่ออยู่ดีๆหนูน้อยออโรราเนี่ยก็ได้เดินเข้ามานั่งข้างๆเขาจนทำให้ลุงเนี่ยไม่รู้จะทำหน้ายังไงเจเวนเดอร์เลยอธิบายว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่มีข้อมูลการเลี้ยงดูจากครอบครัวอุปถัมภ์ทั้งสามครอบครัวทั้งหมดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทำให้ลุงต้องพาออโรราไปนั่งณที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและสอบถามเธอถึงเรื่องราวทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของหนูชุดก่อนๆเด็กน้อยก็ตอบอย่างง่ายๆว่าเจ้าปีศาจกินพวกเขาทั้งหมดคุณลุงก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะมีชายประหลาดเดินเข้ามาเลยกระซิบบอกเขาว่าเออ คือผมมาเพื่อสังหารคุณนะครับแต่ว่ามีหนูน้อยคนนี้อยู่ก็เลยทำไม่ได้อะเดี๋ยวกลัวคลิปจะติดเหลืองคุณลุงก็เลยบอกให้เขาเนี่ยไปรอที่อพาร์ตเมนต์ก็แล้วกันเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะตามไปฆ่าโอเคไหมชายคนนั้นก็ตอบตกลงโดยที่ตัวเขากับทางแก๊งก็ได้ออกไปเตรียมตัวอยู่ด้านนอกด้วยกำลังคนที่มหาศาลและทันทีที่หลังจากคุณลุงได้พาออโรรากลับมาถึงอพาร์ตเมนต์เขาก็ให้เธอเข้าไปซ่อนเหมือนเดิมก่อนจะออกไปต้อนรับแขกซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่มันคือเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คนเดิมซึ่งเขาก็รู้มาตลอดว่าเธอเป็นใครพร้อมกับย้ำว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ปลอดภัยนักที่จะมาคุยกันตอนนี้พร้อมกับชี้ให้เธอดูนอกหน้าต่างว่ามีนักฆ่ากำลังเตรียมที่จะบุกเข้ามาแล้วจึงทำให้แบนด้ารีบติดต่อไปหานักสืบของเธอที่อยู่ด้านนอกในขณะเดียวกันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกลูกเด็กก็รีบไปเปิดให้และเป็นลาเวนเดอร์ที่มาพบกับเขาเธอพยายามมากล่อมลุงว่าให้เขาเนี่ยมอบตัวออโรรามาเถอะเพราะข้างนอกนั่นคือสุดยอดมือสังหารทั้งนั้นน่าจะโดนพวกเขาลูบตื้บเอานะลุงก็ตอบสวนกันไปว่ากูนี่แหละจะตื้บพวกมันก่อนที่จะรีบส่งเธอกลับขึ้นลิฟต์คราวนี้ตัวของเขาก็ต้องมาเคลียร์กับ เอฟ บี ไอ อย่างเบรนดาที่ไม่ใช่อะไรนั่นก็คือการตามสืบเรื่องราวของออโรรานั่นเองคือครอบครัวแรกที่รับเธอไปเลี้ยงดูเนี่ยเขาหายไปทั้งบ้านรวมทั้งข้าวของทุกอย่างยกเว้นแต่แปรงที่มีครีมการป้องกันดูดนิ้วเคลือบเอาไว้โคตรแปลกทำไมทั้งบ้านเหลือได้ของแบบนั้นกันนะลูกก็บอกว่ากูไม่รู้สัตว์ประหลาดมันคายออกมามั้งทันใดนั้นเองหนูน้อยก็ตะโกนออกมาอย่างดังจนลุงต้องรีบเข้าไปปลอบประโลมเธอบอกเขาว่าอย่าเหยียบพื้นนะสัตว์ประหลาดจะออกมาแล้วลุงก็พยายามบอกเธอว่าเลิกเพ้อเจ้อพวกมือสังหารต่างหากที่มันกำลังจะบุกเข้ามาก็จะรีบพากันออกไปข้างนอกโดยที่ไม่ได้สังเกตเลยว่าพื้นห้องเนี่ยมันได้พุ่งขึ้นมา แต่แล้วเสียงปืนก็ดังปุ้งขึ้นหน้าประตูกระสุนนะครับก็ไปโดนร่างของเบนด้าจนเธอสลบเหมือดลุงก็เลยอาศัยจังหวะนั้นใช้ปืนเนี่ยยิงต่อสู้กับพวกมันเพื่อถ่วงเวลาไม่ให้เข้ามาในห้องเขาลากตัวเบนด้าเข้าไปหลบในห้องน้ำก่อนที่เธอจะฟื้นขึ้นมาและแย่งปืนมาจากเขาคืนและเสียงพวกมือสังหารที่กำลังบุกมันก็ดังกึกๆจนลุงเนี่ยต้องเอาหูแนบกับพื้นเพื่อฟังทิศทางแต่แล้วกระเบื้องในห้องน้ำมันก็นูนขึ้นและเสียงหายใจของสัตว์ที่อยู่ข้างล่างก็ดังคำรามเหมือนกับเสียงของเสือคราวนี้คุณลุงชั้นห้าของเราถึงกับขนลุกหรือว่าปีศาจของออโรราจะมีจริงพอเป็นแบบนั้นเขาก็บอกให้เบนด้านะครับพยายามอย่าไปโดนพื้นเด็ดขาดก่อนที่ตัวเขาและเธอจะขึ้นไปเหยียบบนซิงค์ล้างหน้าและโถส้วมด้านพวกมือสังหารที่ในตอนนี้ได้พากันยกโขยงเข้ามาอยู่ในห้องแล้วมันก็ได้เผชิญหน้ากับปีศาจตัวเป็นๆที่มีขนปุกปุยหูโตและฟันแหลมคมอย่างกับงาช้างมันจัดการพวกมือสังหารทั้งหมดอย่างไม่ยากเย็นเพราะกระสุนจากพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรตัวของมันได้เลยมีเพียงมือสังหารไม่กี่คนที่รอดชีวิตเพราะพวกเขาเกาะอยู่ข้างกำแพงทีนี้พวกหน่วย เอฟ บี ไอ ก็บุกเข้ามาบ้างพวกเขานะครับก็งงเลยที่เห็นพวกมือสังหารติดแงกอยู่ข้างกำแพงมันก็โดนจับไปติดคุกง่ายเลยสิทีนี้แต่พอมาถึงห้องน้ำเบนด้าก็บอกว่าลูกดีเป็นพวกเราจับพวกนั้นไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ด้านบนกันที่หลังทว่าเมื่อพวกตำรวจจับมือสังหารออกไปจนหมดไอ้เจ้าปีศาจมันก็รออยู่ด้านนอกเรียบร้อยและมันก็ขย้ำคนพวกนั้นจนเกิดเสียงปืนและเสียงกรีดร้องดังขึ้นไปทั่วออโรราที่แอบอยู่ใต้ผ้าห่มเธอก็พยายามอุดหูของเธอเพราะมันช่างน่าหวาดกลัวเหลือเกินทำให้ลุงชั้นห้าต้องรีบเข้ามาช่วยเหลือเธอโดยการขี่หุ่นฮิปโปแต่เจ้าปีศาจก็โผล่เข้ามาขัดขวางโดยการงาบตัวของลุงเข้าไปเป็นๆต่อหน้าต่อตาหนูน้อยออโรราที่กำลังช็อกและทันใดนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดมันก็มุดลงรูกลับไปออโรรากลับไปซ่อนอยู่ใต้เตียงตามเดิมจนถึงรุ่งเช้าเพราะเธอได้ยินเสียงดังแก๊กๆออกมาจากผืนทันใดนั้นตาลุงชั้นห้าก็โผล่ขึ้นมาซึ่งสาเหตุที่แกรอดมาได้เนี่ยก็เพราะว่าแกพกครีมกันดูดนิ้วที่ติดมาจากห้องน้ำเอาไว้ด้วยซึ่งเจ้าปีศาจมันก็ไม่ชอบครีมนี้ครับแต่แทนที่เรื่องนี้มันจะจบลงง่ายๆคราวนี้ก็เป็นทีของลาเวนเดอร์ที่บุกเข้ามาเก็บงานและบอกเขาว่าให้มอบตัวออโรรามาซะไอ้ลูกชายนางก็ได้มาเฉลยว่าจริงๆแล้วลุงของเรานะครับก็คือลูกชายแท้ๆของลาเวนเดอร์ที่ถูกเธอเลี้ยงดูมาให้กลายเป็นนักฆ่านั่นเองเขาก็พยายามเตือนเธอถึงสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้พื้นแต่ลาเวนเดอร์ก็ไม่เชื่อแถมยังเยาะเย้ยเขาว่าโตเป็นควายแล้วยังจะมาคุยเรื่องปีศาจใต้เตียงอยู่อีกเหรอว่าแล้วเธอก็หยิบรองเท้าที่ถูกดัดแปลงให้เป็นปืนคู่ขึ้นมาจะยิงพวกเขาแต่เจ้าสัตว์ประหลาดที่หลบอยู่ใต้พื้นก็โผล่เข้ามาขัดขวางและงาบเธอหายเข้าไปในคำเดียวคราวนี้มันก็เดินเข้ามาในห้องและคิดที่จะงาบพวกเขาต่อแต่ว่าทั้งสองคนก็กลิ้งตัวหลบได้ทันจนไปถึงระเบียงทำให้เตียงทั้งเตียงถูกงาบจนหายวับและเมื่อมันโผล่ขึ้นมาอีกหนูน้อยก็ออกคำสั่งกับมันว่าอย่านะ ทีนี้เจ้าปีศาจเนี่ยมันก็งงเลยครับทำให้ตอนนี้ลุงจึงเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วปีศาจที่เกิดจากจินตนาการของออโรราเนี่ยมันคือสัตว์เลี้ยงของเธอมาตลอดเพียงแค่ว่าเธอไม่รู้วิธีควบคุมมันเท่านั้นเองออโรราสั่งให้มันอยู่นิ่งๆก่อนที่ทั้งสองคนจะค่อยๆปีนลงตึกไปหนังได้ตัดมาอีกครั้งและที่รถเปิดประทุนของเมืองชั้นห้าพวกเขากำลังออกจากเมืองนี้เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่ใต้เงาของรถของพวกเขานั้นเจ้าปีศาจขนปุกปุยมันก็ได้ตามพวกเขาไปด้วยและทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของ Dust Bunny ก็ได้จบลงไว้เพียงเท่านี้ก็เป็นหนังบู๊สำหรับเด็กนะครับคุณภาพโดยรวมอาจจะดูไม่ค่อยจะเข้าถึงวัยผู้ใหญ่สักเท่าไหร่เพราะทั้งฉากแอคชั่นและฉากบู๊ก็ดูแบบสบายๆไม่ได้หวือหวาอะไรมากถึงแม้ว่าจะได้ป๋าแมดแมคเคเซนมาเล่นก็อย่าโดนหนังหลอกว่ามันจะเป็นแนวบู๊โหดกระโดดเชือดเหมือนหนัง Bullet Train ที่นำแสดงโดยป๋าแบรดพิตต์สำหรับผมก็ให้คะแนนเรื่องนี้อยู่กลางๆครับส่วนมากก็ได้พลังจากป๋าแมดมากกว่านอกนั้นยังดูเฉยๆก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้พ่อหอมปากหอมคอและไว้เจอกันใหม่ในคลิปสปอยเรื่องหน้าสำหรับวันนี้นั้นก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ